เช่นเคยนะครับกับการติดตั้ง บ่อแก๊สชีวภาพนะครับ วันนี้เรามากันที่ ลพบุรีนะครับเรามาติดตั้งบ่อแก๊สชีวภาพแบบบอลลูนนะครับ500 ลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่ง ที่นี่นะครับเราก็จะติดตั้งบอลลูนไว้หลายบ่อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น200หรือ500 ลูกบาศก์เมตรก็มีนะครับซึ่งเป็นฟาร์มติดกันนะครับ ลูกค้าเห็นแล้วใช้ดีนะครับก็เลย ติดต่อกันมานะครับบอกต่อกันมาว่าบอลลูนเกิดแก๊สได้ดีนะครับแล้วก็เกิดแก๊สได้มากฝ่าเร็วฝ่านะครับ อย่างเช่นนะครับ ฟาร์มนี้นะครับข้างหลังนี้นะครับก็จะเป็นบ่อแบบ200 ลูกบาศก์เมตรนะครับนี่นะครับ ใช้งานกับเครื่องยนต์นะครับปั่นพัดลมอยู่นะครับ ส่วนวันนี้นะครับเรามาติดตั้ง อีกฟาร์มหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นฟาร์มสร้างขึ้นมาใหม่นะครับอยู่ด้านหลังของผมนี่นะครับ ทีมงานก็เตรียมขุดบ่อขุดหลุมกันไว้แล้วนะครับ ไปดูกันครับว่าวันนี้จะติดตั้งกันอย่างไรครับ นี่นะครับก็จะเป็นพื้นที่นะครับหลังฟาร์มนะครับซึ่ง รถแบคโฮก็เตรียมขุดบ่อนะครับ ซึ่งเตรียมพื้นที่ไว้ขุดบ่อนะครับกว้าง6 เมตรนะครับลึก3 เมตรนะครับยาว20 เมตรนะครับ ก็จะเป็นแบบบ่อนู้นนะครับที่ เห็นไกลๆนู้นนะครับก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับที่เป็น500 ลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งเราติดไว้นะครับ <coughs> ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็ จะเป็นบ่อ200 ลูกบาศก์เมตรนะครับที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งที่เราติดไว้นะครับ ส่วนทีมงานก็ เริ่ม จัดระดับกล้องนะครับทำระดับความสูงนะครับเพื่อจะ ติดตั้ง บ่อแก๊สนะครับ วางระดับขุดบ่อนะครับ วันนี้นะครับก็ติดตั้ง500 ลูกบาศก์เมตรนะครับนี่นะครับ หลังจากที่เราขุดบ่อกันเรียบร้อยนะครับ ก็นำบอลลูนลงไปวางนะครับ หลังจากนั้นก็จะตอกหลักยึดบอลลูนให้ แน่นนะครับ ก่อนที่เราจะเป่าลมนะครับแล้วก็ เติมน้ำเสียนะครับก็จะเป็น บ่อแก๊สชีวภาพนะครับแบบบอลลูนนะครับ เป็นรูปร่างแบบบ่อนู้นหรือบ่อนี้นะครับ ที่นี่ก็จะมีบอลลูน อยู่3บ่อติดๆกันเลยนะครับ นี่นะครับก็ วางบอลลูนลงไปนะครับ แล้วก็ ตอกหลักยึดแล้วก็เป่าลมนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นการเป่าลมนะครับเข้า บอลลูนนะครับ ซึ่งเราจะใช้เครื่องเป่าลมจนเต็มนะครับ หลังจากเป่าลมเสร็จนะครับก็จะเป็นการต่อชุดกรองชุดวาล์วนิรภัยต่างๆนะครับ แล้วเราก็ จะเติมน้ำเสียลงไปนะครับก็จะเป็นอันว่าเสร็จนะครับ สำหรับฟาร์มนี้นะครับ เราจะนำแก๊สชีวภาพนะครับ มาปั่นพัดลมนะครับเหมือนทุกๆฟาร์มนะครับ ก็ตั้งแท่นเครื่องเอาไว้แล้วนะครับ ก็จะติดตั้งเครื่องดีเซลนะครับซึ่ง ใช้แก๊ส 100% ลงไปนะครับ แล้วก็ต่อสายพานนะครับเพื่อปั่นพัดลมนะครับ ฟาร์มนี้มีอะไรพิเศษออกมาอีกนะครับ ก็ ลูกค้านะครับ นำเครื่องยนต์นะครับ ดีเซลนะครับแปลงเป็นแก๊ส100นะครับมาติดตั้งกับ ไดนาโมปั่นไฟนะครับเพื่อปั่นแสงสว่างในฟาร์มนี้นะครับ แบบนี้นะครับค่าไฟนะครับคิดว่า0 บาทแน่นอนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เตรียมไว้ใช้กับแก๊สชีวภาพนะครับโดยมีท่อแก๊สไว้แล้วนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ หลังจากปล่อยหมูนะครับประมาณสัก2 เดือนเราก็จะได้ใช้แก๊สนะครับ อย่างเช่นฟาร์มข้างๆนี้นะครับก็ใช้500 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่ง ใช้กับเครื่องยนต์นะครับดีเซลนะครับ ปั่นพัดลมนะครับ เราจะไม่ได้เข้าไปในบริเวณฟาร์มนะครับแต่ว่า จะถ่ายให้ดูนะครับว่า เครื่องยนต์นะครับ ดีเซลที่แปลงมาใช้แก๊ส 100% นะครับปั่นพัดลม แบบนี้นะครับ อันนี้สุกร2หลังนะครับก็จะใช้ ค่าไฟฟ้านะครับอยู่เดือนละประมาณ 3-4,000 บาทนะครับที่เหลือเป็นแก๊สชีวภาพนะครับก็ ประหยัดกันไปถึง 80-90% เลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการ เป่า ลมนะครับ แล้วก็ เติมน้ำเสียนะครับ ตอนนี้เราก็ ต่อชุดกองชุดวาล์วนิรภัยต่างๆนะครับ เทปูนยึด ในส่วนต่างๆนะครับ เข้าด้วยกันนะครับ บ่อก็เริ่มเป็นบอลลูนนะครับ ตอนนี้เราทำงานในตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาเก็บงานแล้วก็ ปูฟุตบาทกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอันว่า เสร็จงานนะครับ บ่อนี้ก็ <coughs> มีการปู พลาสติกรอบบ่อนะครับ นี่ครับด้านท้ายเป็น ทางล้นนะครับพร้อมชักกากออกนะครับ แล้วก็ มีฟุตบาทรอบนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งกันไปเมื่อคืน แล้วก็เช้ามา ปู ฟุตบาทรอบบ่อนะครับ ก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะครับ วันนี้งานก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็น ทางร้อนนะครับ ซึ่ง จะส่งน้ำเสียลงมา ที่บ่อนี้นะครับ เป็นน้ำเสียนะครับ จาก ฟาร์มนะครับ เราจะมาเริ่มเติมน้ำเสียกันเลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะสูบ น้ำเสียนะครับ เติมไป ที่บ่อแก๊สเรานะครับ นี่นะครับ หลังจากเติมไปแล้วนะครับ ก็จะเกิดการหมักนะครับเป็นแก๊สชีวภาพนะครับ เราก็จะนำแก๊สมาใช้นะครับ นี่นะครับทางออกแก๊สนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นทางออกแก๊สเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดตักไอน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดนิรภัยนะครับ แบบที่เราผูกเชือกนะครับ แล้วก็คล้องไปกับบ่อนะครับ ชุดนี้ก็ เป็น ชุดนิรภัยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ชุดกรองแก๊สนะครับ เรามาสำรวจด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นท่อ ที่เราจะล้นและชักกากโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง เราเติมของเสียเต็มนะครับ น้ำเสียก็ จะต้อง ออกมาด้านหลังนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น ท่อทางออกน้ำเสียนะครับ นี่แหละครับส่วนประกอบของบ่อแก๊สชีวภาพนะครับ แบบบอลลูนนะครับ500 ลูกบาศก์เมตรครับ นี่นะครับงานก็เสร็จลงไปด้วยดีนะครับกับการติดตั้งบ่อแก๊สชีวภาพนะครับ แบบบอลลูนนะครับ500 ลูกบาศก์เมตรนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับตอนนี้นะครับ และยังมีที่ทำไปแล้วอีก1บ่อ2บ่อ3บ่อนะครับ ฝากกดติดตามคลิปวิดีโอ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้นะครับนอกจากบ่อแก๊สแบบบอลลูนนะครับเรายังรับคุมบ่อไบโอแก๊สนะครับ คุมบ่อบำบัดน้ำเสียต่างๆนะครับทั่วประเทศไทยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ